มะนาวลูกใหญ่ดกเต็มต้น ผิวสวย น้ำเยอะ มีสูตรง่ายๆ ขอแนะนำวันนี้นะคะทำให้ติดดอกขั้วเหนียวดอกไม่ร่วง เพิ่มผลผลิต มะนาวดกเต็มต้นค่ะ
ต้นแข็งแรงทำให้เก็บกินได้อีกยาวนานเลยค่ะทุกคนพร้อมกับวิธีป้องกันกำจัดโรคของมะนาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคใบหยิกใบงอ โรคแคงเกอร์ โรคที่เกิดจากเชื้อราค่ะ มาใช้สูตรนี้กันเลย ปลูกมะนาวในกระถางมานานหลายปีแล้วไม่ออกดอกไม่เห็นผลสักทีเลยทำอย่างไรดีคะ มาทำสูตรนี้กระตุ้นการออกดอกออกผลกันเลยค่ะ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมกันเลยนะคะ ก็จะมียาพารานะคะ1เม็ดยี่ห้อไหนก็ได้นะแล้วก็เปลือกไข่ค่ะ แล้วก็แม่จิ๋มก็จะใช้น้ำส้มควันไม้นะคะยาพารานะคะจะช่วยกระตุ้นระบบรากนะคะทำให้รากฝอยนะคะ กระจายดีแตกดีต้นเขาก็จะแข็งแรงค่ะ ป้องกันโรคพืชนะคะ ใบเหลืองได้นะคะ ช่วยเร่งการเจริญเติบโต สามารถขับไล่นะคะ แล้วก็ป้องกันนะคะ แมลงตัวเล็กๆได้อีกต่างหากค่ะ ต่อไปค่ะ กระเทียมนะคะ ในกระเทียมเขาก็จะมีสารนะคะ มีฤทธิ์นะคะ ป้องกันเชื้อโรคนะคะ เชื้อรา ป้องกันแมลงนะคะ มีรสเผ็ดร้อนนะคะ ซึ่งหนอนแมลงไม่ค่อยชอบโดยเฉพาะกลิ่นฉุนๆด้วยนะคะ และที่สำคัญก็มีฟอสฟอรัส มีไนโตรเจน มีแคลเซียมนะคะ มีโพแทสเซียม ช่วยเร่งดอกเร่งผล เร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชโตเร็วแข็งแรงค่ะ กระตุ้นระบบรากนะคะ เราก็จะใช้1กลีบนะคะ ถ้ากลีบใหญ่ๆอย่างเงี้ยใช้กลีบเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นกลีบเล็กๆ เราก็กะๆเอานะคะ สัก 2-3 กลีบก็ได้ค่ะ
ต่อไปค่ะน้ำส้มควันไม้ค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะคะ น้ำส้มควันไม้เขาจะช่วยเร่งดอกเร่งผลกำจัดไล่มดหนอนแมลงเพลี้ยศัตรูพืชนะคะไม่ว่าจะเป็นแมลงวันทองนะคะแมลงวันทองพริกนะที่ สาเหตุทำให้เกิดพริกผลเน่านะคะใบหยิกใบงอค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำกระเทียม1กลีบใหญ่ๆ หรือ 2-3 กลีบเล็กนะคะ ลงไปตำหรือว่าใครมีเครื่องบดก็บดกันได้เลยค่ะ ตามด้วยยาพารานะคะ1เม็ดค่ะ หลังจากนั้นก็ตำเลยจ้า ยาพารานี่ตำให้ละเอียดเลยนะคะ กระเทียมเราก็ตำหรือว่าบุบพอแตกๆได้ค่ะ โขลกประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะคะ
ต่อไปค่ะ เตรียมน้ำใส่ภาชนะ 500 ml ค่ะ เทลงไปเลย ตามด้วยกระเทียมกับยาพาราที่เราตำไว้เมื่อสักครู่นะคะ ก็จะได้ประมาณ1ช้อนแกง1ช้อนโต๊ะพอดีเลยค่ะ กระเทียมนะคะเขามีสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะ มีทั้งฟอสฟอรัสโพแทสเซียม มีแคลเซียมนะคะทุกคน แล้วก็มีกำมะถันนะช่วยทั้งบำรุงแล้วก็กำจัดไล่ศัตรูพืชมดหนอนแมลงเพลี้ยได้เป็นอย่างดีค่ะ ช่วยกระตุ้นระบบรากนะคะ ได้แล้วก็หมักไว้ก่อนเลยค่ะทุกคน 1 วันหรือว่า 1 คืนค่ะ มาดูวิธีใช้ค่ะ เตรียมน้ำนะคะ ใส่ภาชนะ 1 ลิตรค่ะ หลังจากที่หมักไว้นะคะ 1 วันหรือว่า 1 คืนค่ะ คุณผู้ชมกรองเลย กรองเฉพาะน้ำนะคะ กลิ่นแรงมากๆค่ะ กากกระเทียมนี่อย่าทิ้งนะคะนำไปใส่ตามกระถางต้นไม้หรือว่าโคนต้นไม้นะคะ ช่วยขับไล่หนอนแมลงแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยค่ะ ต่อไปค่ะน้ำส้มควันไม้นะคะ 2-3 ช้อนโต๊ะเราสามารถเพิ่มหรือว่าลดปริมาณลงได้ตามความเหมาะสมขนาดของพืชนะคะ น้ำส้มควันไม้นะคะ ช่วยกำจัดและป้องกันโรคเชื้อราในพืชได้ทุกชนิดนะคะเร่งดอกเร่งผลแล้วก็ช่วยกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยค่ะ ในน้ำส้มควันไม้เขาจะมีทั้งกำมะถันนะคะ แล้วก็มีธาตุสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโต อย่างเช่นฟอสฟอรัสโพแทสเซียมธาตุเหล็กนะคะทุกคน แล้วก็ใส่กระบอกฉีด ไปฉีดพ่นทางใบได้เลยค่ะ เป็นช่วงเช้าๆนะคะ หรือไม่เย็นๆค่ำๆนะคะ จะได้ผลดีค่ะ ควรฉีดพ่นทุกๆสัปดาห์หรือทุกๆ15วันค่ะ เพิ่มแคลเซียมนะมะนาวเราจะได้แข็งแรงค่ะ เวลาผลโตเต็มวัยจะทำให้ไม่แตกแล้วก็ปีง่ายทำให้ผิวสวยค่ะทุกคน นอกจากเราจะให้แคลเซียม ปุ๋ยทางใบแล้วเรียบร้อยนะคะ เราควรที่จะให้ทางดินด้วยค่ะทุกคน เพื่อเร่งการแตกยอดใบเร่งการเจริญเติบโตค่ะ ทุกๆ15วันหรือว่า1เดือนนะคะควรที่จะให้ปุ๋ยทางดินนะคะ อย่างเช่นปุ๋ยคอกมูลวัว ปุ๋ยหมักนะคะ ชนิดไหนก็ได้ หรือจะเป็นมูลไส้เดือนนะคะ คุณผู้ชมมีสูตรไหนนะก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตให้เขาแตกยอดใบนะคะ ก็จะได้มีดอกให้กับเราตลอด แล้วก็ติดผลค่ะ เพิ่มผลผลิตให้กับเรานะคะ สูตรนี้คุ้มมากเลยค่ะทุกคน นอกจากจะช่วยป้องกันโรค พืชใบจุดใบด่างที่เกิดจากเชื้อราแล้วนะคะ ยังช่วยกำจัดป้องกันมดเพลี้ยหนอนแมลงได้ค่ะ โรคแคงเกอร์นะ ที่ทำให้ใบหยิกใบงอผลผลิตของเราก็จะไม่ได้ตามที่ต้องการนะคะ และยังเป็นปุ๋ยได้อีกต่างหากค่ะทุกคน ช่วยเร่งการเจริญเติบโต เร่งการแตกยอด ฟื้นฟูต้นไม้โทรมๆนะคะ ที่ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ หากเรามีปัญหาปลูกมะนาวหรือว่าไม้ดอกไม้ผลตั้งนานหลายปีแล้วไม่มีดอกไม่มีผลนะคะ ทุกคนยังใช้สูตรนี้นะ ช่วยกระตุ้นการออกดอกออกผลได้ดีอีกต่างหากค่ะ ปลูกมะนาวในกระถางนะคะ แล้วไม่ออกดอกนะ หรือว่าออกดอกแล้วดอกร่วงนะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่มีน้ำมาใช้สูตรนี้ในการกระตุ้นกันค่ะ มีอะไรบ้างมาดูกันเลย สิ่งที่ต้องเตรียมคือเปลือกไข่ค่ะทุกคนนำไปล้างทำความสะอาดนะแล้วก็นำไปตากแดดก่อนนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคเชื้อราต่างๆนะ ที่สะสมอยู่ตรงเปลือกไข่นะคะก็จะมีเมือกขาวๆคือไข่ขาวนั่นแหละล้างทำความสะอาดตากแดดแล้วเรียบร้อยก็นำมาตำค่ะหรือว่าใครมีเครื่องบดก็บดเลยบดให้ละเอียดได้ยิ่งดีค่ะ เปลือกไข่มีประโยชน์มากนะ ต่อการบำรุงต้นไม้นะเพราะว่าเขาจะมีแคลเซียมสูงมากเลยค่ะทุกคนย่อยสลายนะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะทุกคนเร่งดอกเร่งผลนะเร่งการเจริญเติบโตค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะใช้กำจัดมดนะไล่มดไล่แมลงนะนำไปคั่วไฟนะคะ ใช้ได้เป็นอย่างดีเลย เขาจะมีกำมะถันด้วยนะคะกลิ่นฉุนรุนแรงมากแมลงไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะคะ ทุกคนตำไว้เยอะๆเลย ใครมีเปลือกไข่เยอะๆนะคะตำให้ละเอียดเลยค่ะ ได้แล้วนะก็นำใส่ภาชนะเก็บไว้เลยค่ะทุกคน
เก็บใส่ภาชนะก่อนเลยค่ะ ถ้าเราใช้ไม่หมดเราสามารถใช้ครั้งต่อไปได้นะคะ มาดูวิธีการสกัดนะคะทำปุ๋ยน้ำเปลือกไข่กันเลยค่ะทุกคน เตรียมภาชนะนะคะไม่จริงไม่ใช้โถแก้วนะคะ จะใช้เป็นแก้วก็ได้นะคะ ตามด้วยเปลือกไข่ที่เราตำหรือว่าบดเมื่อสักครู่นะคะ1ช้อนค่ะ ตามด้วยน้ำส้มสายชู พอท่วมค่ะ เติมน้ำส้มสายชูลงไปแล้วก็หมักไว้เลยค่ะ1คืนค่ะทุกคน ให้เขาสกัดสารออกมานะคะ เป็นปุ๋ยน้ำเปลือกไข่ค่ะ วิธีใช้นะคะ เรากรองเฉพาะน้ำนะคะ ทุกคนแล้วก็ใช้น้ำ1ลิตรค่ะ ผสมกับปุ๋ยน้ำที่เรากรองไว้นะ1ช้อนโต๊ะหรือว่า1ช้อนแกงค่ะทุกคนแล้วก็ฉีดพ่นทางใบนะคะ ตั้งแต่เขาแตกยอดใบเลยทำให้ใบแข็งแรง กิ่งก้านแข็งแรงค่ะ แล้วออกดอกแล้วฉีดได้ไหมคะแม่จิ๋มนะคะ ฉีดได้นะคะ ฉีดพ่นเลย หรือว่าเป็นผลเล็กๆแบบนี้นะคะ ฉีดพ่นได้เลยค่ะ
สัปดาห์ละ 1 ครั้งนะคะทำให้ขั้วเหนียวค่ะ ต้นแข็งแรงนะ แล้วก็ทำให้ผลของเขาเนี่ย เวลาโตเต็มวัยไม่ปริไม่แตกง่ายด้วยผิวสวยด้วยค่ะทุกคน เป็นอีกหนึ่งสูตรอีกหนึ่งวิธีให้ได้เลือกใช้ บำรุงมะนาวด้วยตัวเองค่ะ นำไปใช้เลยนะคะ เราจะได้มีมะนาวนะคะ ที่มีดอกมีผลเต็มต้นไว้เก็บกินตลอดเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องซื้อนะคะ ทุกคนแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำปุ๋ยแล้วก็ดูแลมะนาว ให้มะนาวดกๆเต็มต้นทุกท่านทุกคนเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ